สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ AfterWork Podcast กับผม แอดโอ๊ต AfterWork นะครับ วันนี้เราอยู่กับเรื่องราวการต่อสู้ที่แฟน ONE Championship รอคอยนะครับ สงครามกู้ศรัทธาคำนี้ไม่ใช่แค่สโลแกนนะครับ แต่คือหัวใจของแมตช์นี้เลยครับ เพราะนี่คือการกลับมาของทาเครุซุปเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่น ในบ้านเกิดของตัวเองครับ หลังจากเคยพ่ายแบบเจ็บปวดบนบ้านของตัวเองนะครับ นั่นก็คือครั้งนี้เขา แพ้ให้กับรถถังในยกแรกเลยนะครับ แพ้น็อกซะด้วยนะครับ ครั้งนี้นะครับเขามีเป้าหมายเดียวก็คือกู้ศรัทธานะครับ ทาเครุไม่ใช่ชื่อที่แปลกหูในวงการคิกบ็อกซิ่งนะครับ เจ้าของสไตล์การเดินชกที่ดุดันนะครับ รุกหนักและมีหัวใจนักสู้แบบไม่ถอยนะครับ เขาคือความหวังของแผ่นดินแฟนชาวญี่ปุ่นนะครับ แต่แบกความกดดันมหาศาลนะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่เขาพ่ายในบ้านตัวเองครั้งล่าสุด ให้กับรถถังนะครับ ก็ความพ่ายแพ้นั้นกลายเป็นบาดแผลทางใจนะครับ และครั้งนี้ คือโอกาสที่ทำให้เขาได้แก้มือและพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าคนทั้งชาตินะครับ ส่วนอีกฝั่งนะครับ พ่อใหญ่ของเรานะครับเดนิส พูริชนะครับ นักสู้รุ่นใหญ่ผู้ผ่านศึกมาครั้งนับไม่ถ้วนนะครับ เดนิสไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เขารับคำท้าของทาเครุโดยไม่ลังเลนะครับ พร้อมบินตรงถึงโตเกียวเพื่อวัดบารมีซุปตาแดนปลาดิบนะครับ เขาบอกชัดว่าขึ้นเวทีแล้ว ไม่มีการออมมือแน่นอนนะครับ นี่ไม่ใช่การชกเพื่อชัยชนะนะครับ แต่คือการชกเพื่อศักดิ์ศรีของคนทั้งคู่นี้นะครับ สำหรับทาเครุมันคือการกู้ศรัทธาและลบคำวิจารณ์นะครับ สำหรับพ่อใหญ่เดนิสนะครับ มันคือโอกาสพิสูจน์ว่าเขาคือของจริงนะครับ แม้จะบุกแดนคู่ต่อสู้นะครับ ทั้งสองจึงมีแรงผลักดันมหาศาลและไม่มีใครยอมใครนะครับ ท่านผู้ฟังลองนึกภาพนะครับ อาริอาเกะอารีนานะครับเต็มไปด้วยแฟนเสียงเชียร์ทาเครุดังสนั่นนะครับ แต่ก็มีเสียงตะโกนเดนิสแทรกเข้ามาจากแฟนต่างชาตินะครับ ทุกหมัด ทุกเตะ ทุกเข่านะครับ จะเต็มไปด้วยแรงอัดอั้นนะครับ นี่คือศึกที่ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีนะครับ อาจตัดสินผลได้ทันทีนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็ บางคนนะครับที่ผมเห็นในคอมเมนต์อาจจะคิดว่า เอาพ่อใหญ่เดนิสมาให้ทาเครุทำฟอร์มนะครับ เป็นบันไดไต่ขึ้นไปนะครับ แต่ผมว่าทาเครุก็ประมาทไม่ได้นะครับ ถ้าประมาทอย่างที่ชกกับทานซินนะครับ หรือว่า รถถังนะครับ ก็อาจจะโดนหมัดร่วงได้เช่นกันนะครับ ส่วนพ่อใหญ่เดนิสนะครับ ก็ ประมาทลูกเตะจิกไม่ได้นะครับ ลูกนี้ญี่ปุ่นเขาเก่งนะครับ อย่างที่โดนเจ้าเสือใหญ่ทำมาแล้วนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ไฟนี้ผมว่า พลาดไม่ได้แม้นิดเดียวนะครับ อาจจะเป็นฝ่ายพลาดพลั้งได้นะครับ เป็นไฟที่น่าติดตามอีกไฟนะครับ และเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของแมตช์นี้นะครับจะเกิดขึ้นในศึก ONE 173 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2568 นี้นะครับ ณ อาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ แฟนๆสามารถจองบัตรได้แล้วนะครับที่ ONE นะครับ และถ้าดูถ่ายทอดสดก็ห้ามกระพริบตาเลยนะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตข่าวของวงการมวยของช่อง After Work นะครับ เพื่อนๆสามารถกดติดตามเราได้นะครับ เราจะนำคลิปวงการมวย วงการวิ่ง วงการกีฬาต่างๆ มาอัปเดตให้ฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์สร้างแรงบันดาลใจสาระดีๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ เราก็จะนำมาแชร์กันอีกในช่องนี้นะครับ ท้ายนี้นะครับ ผมแอดโอจาก After Work ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ